สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้อง จุ๊บแจงรถมือสองนะคะ วันนี้น้องแจงก็พารถสวยๆขาวๆอวบๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ ขอเอาใจ แม่บ้านสายประหยัด เอาใจนักศึกษาจบใหม่ เอาใจ ชาวออฟฟิศทั้งหลายนะคะ ที่อยากได้รถดี รถสวยราคาคุ้มค่ากับออปชั่น แล้วก็ผ่อนเบาๆ เมื่อเทียบกับป้ายแดงแล้วกันผ่อนเบาๆแน่นอนนะคะ ขอ แนะนำเป็นตัว Honda HR-V หนึ่งจุดแปด EL ปี สองพันสิบหก จด สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะว่า เราได้อะไรไปบ้างสำหรับคันนี้นะคะ ขอบอกก่อนนะคะว่าสำหรับคันนี้เป็นตัวท็อปเลย เป็นตัวโฉมปี สองพันสิบหก ก็จะได้ออปชั่นใหม่เพิ่มไปด้วยนะคะ มีอะไรตามน้องแจงมาดูเลยนะคะ เริ่มที่ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบอ่า เป็นชั้นๆสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดกับเส้นโครเมียมแบบนี้นะคะ เพิ่มความสปอร์ต ขึ้นมาให้ดูเร้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าบอกเลยว่าส่องสว่างมากๆนะคะ มีไฟ daytime ให้ด้วยเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้ มาต่อด้านข้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ นี่แม็กจะเป็น two-tone แบบนี้เลยนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะคันนี้นะคะ ยางก็ยังใหม่ๆดอกหนาอยู่เลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆนะคะ ด้านข้างค่ะ นี่ เห็นกระจกไหม ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ สามารถพับปรับไฟฟ้าแล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวกระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือมือเปิดนะคะ สังเกตไหมว่าทำไมตรงนี้มันไม่มีมือเปิด อย่าเพิ่งตกใจค่ะ อย่าเพิ่งตกใจ คู่หน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แต่ด้านหลังเวลาเปิดเราจะเปิดตรงนี้ นี่แบบนี้เลย นะ ดูเก๋ไก๋มากเลยนะคะ บอกเลยว่าดูเก๋มากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ จะ ตกแต่งบันไดขึ้นลงมาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สวยมากบอกเลยว่าคันนี้คือได้ไปคือลูกค้าประทับใจแน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านหลังนี่ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามให้มี เขาเรียกเสาอากาศแบบครีบฉลามให้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ คันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ ดู สะอาดดูแบบ เขาเรียกอะไรดูเรียบหรูมากๆนะคะ รอบๆรถบอกเลยว่า อาอาจจะถูกใจหลาย ๆ คนแล้วแต่ข้างในบอกเลยว่าถูกใจยิ่งกว่าเดี๋ยวตามน้องแจงมาดูเลยนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึงแปดระดับนะคะนี่ไปหน้าถอยหลังแล้วก็นี่เห็นไหมเพิ่มความสะดวกสบายด้วยด้วยนะคะ เพราะเขาเป็นตัวท็อปด้วยนะคะอ่ะแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยคันนี้นะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มีเพิ่มเสียงลดเสียงมีวางสายรับสาย มี cruise control มีอ่า paddle shift ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ได้เกียร์ออโต้ไปนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะแอร์ออโต้ค่ะ มีหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วให้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจัดแอร์แบ็กมาให้อย่างเต็มที่เลยนะคะแปด แปดลูกเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของเบาะด้านหลัง เบาะด้านหลังนี้บอกเลยว่าการดีไซน์ของเขานี่มาจาก Honda Jazz เลยก็ว่าได้นะคะ จริงๆเราสามารถ พับเพื่อวางของเพิ่มเติมได้ พับได้ทั้งสองฝั่งนะคะ แบบแบนราบไปเลย เพิ่มเพิ่มพื้นที่ในการวางของให้ให้ด้วยนะคะ นี่แบนเลย วางของได้มากขึ้น แต่หากว่าถ้าเราต้องการ วางของแนวตั้งเราก็แค่ยกเบาะตรงนี้นะคะ นี่ สามารถทำแบบนี้ได้ด้วย แล้วก็วางของได้เลยนะคะ พับเบาะของเขาสามารถพับได้สองแบบนี่ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของอ่ะเมื่อกี้ลืมบอกคันนี้ตัวท็อปมี Sunroof เดี๋ยวเรามาดู Sunroof กัน นี่ Sunroof นะคะ อ่า เผื่อที่แบบเออไปเที่ยวแล้วอยากได้รับลมธรรมชาติไปเที่ยวทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใช้ได้ถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆได้เลยนะคะคันนี้ออปชั่นจัดเต็มอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่าค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ บอกเลยว่าทางร้านเราทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลยนะคะ ดูได้เลยนะคะ ว่าห้องเครื่องเรายังเดิมๆน็อตไม่มีขยับแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะรอยเอ่อน็อตอะไรยังเป็นเดิมๆอยู่นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มด้วยนะคะ นี่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ถามว่าประหยัดน้ำมันไหมก็ โดยประมาณ สิบห้า กิโลต่อลิตรนะคะ ถือว่าใช้ ค่อนข้างประหยัดอยู่นะคะ นี่นี่ก็คือ ภายนอกภายในห้องเครื่องของเจ้าตัว HR-V คันนี้นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะสำหรับโฉมปี สองพันสิบหก นะคะ แต่ว่าคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาป้ายแดงของเขานะคะอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนโดยประมาณนะคะ แล้วก็คันนี้น้องแจงเอามาให้ลูกค้าทุกๆท่านได้เป็นเจ้าของในราคาเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ไม่มีประวัติก็สามารถจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ส่วนใครที่สนใจมองหารุ่นนี้อยู่ก็ติดต่อสอบถามน้องแจงเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก นะคะ หรือจะมาดูรถก็มาดูได้นะคะที่สุราษฎร์ธานีนะคะที่เต็นท์ ดับเบิลยู ยูทคาร์ค่ะ ถ้าหากมาไม่ถูกหรือยังไงก็ให้โทรสอบถามได้นะคะ วันนี้ยังขอจบรีวิวเจ้าคันนี้เพียงเท่านี้นะคะ ในในครั้งหน้าเป็นคันไหนฝากติดตามฝากกดใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เจงด้วยนะสำหรับนี้เจงขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ